สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูวิธีการถอดปั๊มน้ำมันหล่อลื่นโซ่เลื่อยยนต์นะครับ เนื่องจากมันมีรอยรั่วนะครับ มาดูวิธีถอดเลย
ดูวิธีการถอดครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของคลัตช์เกลียวซ้ายนะครับ เวลาเราถอดจะต้องถอด หมุนขวานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีเกลียวออกมานะครับ อ่าเราก็จะนำคลัตช์แรงเหวี่ยงออกมาภายนอกนะครับ อ่าต่อมาภายใต้คลัตช์แรงเหวี่ยงจะมีแผ่นรองอยู่หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีชุดเสื้อคลัตช์นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดเสื้อคลัตช์ อ่าในชุดเสื้อคลัตช์จะมีเฟืองนะครับ เฟืองด้านหลัง ซึ่งเฟืองนี้ก็สึกแล้วนะครับจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับ ต่อไปก็จะมีลูกปืนนะครับ ลูกปืนแกนเพลาข้อเหวี่ยงหนึ่งตัว แล้วเราก็สังเกตเห็นในส่วนของชุดปั๊มนะครับ ซึ่งปั๊มตัวนี้เวลาที่จะออกจะต้องหมุนออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าจะต้องหมุนออกแต่เผอิญปั๊มตัวนี้หลังจากใช้งานมาอย่างหนักครับมันขาดนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับ จะต้องเปลี่ยนเช่นเดียวกันแกนปั๊มนะครับ แล้วก็การถอดปั๊มก็คือหมุนออกนะครับ ค่อยๆหมุนออกมันจะเป็นเกลียวนะครับ ไม่แนะนำให้ดึงออกนะครับ เพราะว่าจะทำให้ชุดแกนปั๊มของ น้ำมันหล่อลื่นเกิดการสึกหรอได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการถอดชุด คลัตช์แรงเหวี่ยง ชุดเฟืองโซ่ แล้วก็ชุดปั๊มเลี้ยงโซ่นั่นเองนะครับ และลำดับต่อไปนะครับจะถอดฝาครอบชุดปั๊มนะครับ การถอดชุดปั๊มนะครับจำเป็นจะต้องถอดสกรูหกเหลี่ยมนะครับ ที่เป็นชุดยึดฝาปิดครอบตัวปั๊มนะครับ เนื่องจากปั๊มตัวนี้นะครับ เวลาที่เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ จะมีน้ำมันเครื่อง ไหลออกมานะครับ บริเวณ ฝาครอบสีดำๆนี้นะครับ แล้วก็จะเลอะเทอะเปื้อนไปเรื่อยนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องถอดมาตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ ตามภาพนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า มันสะอาดสะอ้านเนื่องจากเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลายสกรูทั้ง สามตัวนะครับออกไปนะครับ ตัวนี้เป็นเพียงแค่ฝาครอบตัวปั๊มนะครับ ซึ่งผู้ที่ใช้เลื่อยยนต์โดยทั่วไปจะรู้สึกว่า ในส่วนของตัวปั๊มเนี้ยบางทีทำงานได้ดีทำงานไม่ได้ดี ก็เกิดจากในส่วนของการรั่วซึมนะครับของตัวปั๊มนะครับ ทีนี้การถอดนะครับเมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จำเป็นจะต้องเช็คความสะอาดและก็ความสามารถในการใช้งานนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับ ในส่วนของตัว ปั๊มนะครับจะมีเฟืองนะครับเป็นร่องสปายใช้สำหรับหมุนร่วมกันกับแกนปั๊มนะครับที่เป็นเกลียว นะครับ ลักษณะการปรับนะครับ ในส่วนของร่องสปายนี้จะเป็นลักษณะเรียวนะครับ เวลาที่เราปรับสกรู จะทำให้ ร่องเรียวตรงนี้นะครับ หมุนไป ติดอยู่กับเฟืองมากและน้อยแตกต่างกัน ส่งผลทำให้การขับนะครับ รอบของตัวปั๊มทำงานได้แตกต่างกัน ทำให้ปริมาณน้ำมันนะครับ สามารถที่จะไปหล่อลื่นโซ่นะครับ ได้แตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของการรั่วซึมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดซีลภายใต้ตัวปั๊มนะครับ ที่ต่อยึดอยู่กับห้องถังน้ำมันเครื่องเก่านะครับ จะอยู่ใต้ตัวปั๊มเนี้ยนะครับ เราจะทำการถอดนะครับ ในส่วนของชุดตัวปั๊มออกมา โดยการถอดนั้นนะครับ จะคลายสกรูหกเหลี่ยมจำนวนสองตัว แล้วก็ทำการยกตัวปั๊มออกมา แล้วก็ทำความสะอาด จากนั้นใช้กาวนะครับ เป็นตัวที่จะยึดนะครับ ในส่วนของตัวรั่วซึมนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ เมื่อเราถอดตัวปั๊มออกมาเห็นได้ว่าในตัวปั๊มจะมีรูด้านข้างเป็นรูน้ำมันเข้า แล้วก็ด้านบนเป็นรูน้ำมันออกนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดให้ดี แล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คการหมุนคล่องตัวหรือไม่นะครับ ถ้าหมุนได้ปกตินะครับ ก็สามารถใช้งานได้